Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม NIKKE Goddess of Victory นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม NIKKE อยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ Lucky Coin นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดี เติมร้านนี้นะครับ ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ราคาแพ็คก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจจะเติมเกม NIKKE ลิงก์ร้าน Lucky Coin อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม NIKKE อย่าลืมนึกถึงร้าน Lucky Coin นะครับผม เชื่อว่าหลายคนในตอนนี้นะครับ เวลาเราจะจัดทีมสักทีมหนึ่งเนี่ย บางคนอาจจะดูจาก tierlist ตัวละครเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็น tierlist ของฝรั่งนะครับ หรือ tierlist จากญี่ปุ่นก็มีให้ดูด้วย แล้วถามว่าใช้ tierlist ของใครดีล่ะ ส่วนตัวฉันมองว่า tierlist ของญี่ปุ่นเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยนะครับ แล้วตอนนี้ tierlist ของญี่ปุ่นอ่ะเขาจัดแบบตาม type แล้วนะเนี่ยดูดิครับ type หนึ่ง type สอง type สาม อยู่ระดับ เอส เอส มีตัวอะไรบ้างนะครับ เราก็สามารถดูได้หมดแล้วนะ มีระดับ S ระดับ A ระดับ B นะครับ ซึ่งการแบ่งแบบเนี้ยส่วนตัวฉันชอบมากเลยนะครับ ส่วน tierlist ของฝรั่งนะครับ ฉันเอาไว้ดู skill ตัวละคร ดู type แล้วก็ดูอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์ tierlist ของฝรั่งกับญี่ปุ่น เอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ในเมื่อเรารู้ tierlist ของแต่ละตัวละครไปแล้วนะครับ ส่วนตัวเนี่ยฉันมองดูแล้วว่าในการจัดทีมอ่ะมันก็ยังยุ่งยากอยู่ดี เพราะเรารู้แค่ว่าตัวละครอยู่ tier ไหน แต่มันไม่มีบอกครับว่า skill burst ของแต่ละตัวเนี่ยระยะเวลา cooldown อ่ะมันกี่วินาทีจริงไหมฮะ ฉันก็เลยทำตาราง tierlist ตัวละครขึ้นมาใหม่ เพื่อให้นายเอาไว้ดูในตอนจัดทีมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูตาราง tierlist นะฮะขออธิบายตรงนี้ให้กับผู้เล่นใหม่ได้รู้สักนิดหนึ่งนะครับ เวลาดูตารางจะได้ไม่งงนะฮะ ในเกมนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าธาตุด้วยกันนะครับ ก็คือธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุเหล็ก ธาตุไฟฟ้า แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ชนะธาตุแพ้ธาตุก็ตามตารางนี้เลยนะครับสำคัญนะครับตรงเนี้ยถ้าเราชนะธาตุเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ในเกมนี้นะครับการ์ดของตัวละครอ่ะมันจะมีอยู่ สาม อย่างใช่ไหมอย่างแรกด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าตัวละครนั้นๆอ่ะมันเป็นธาตุอะไรนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันก็จะเป็นธาตุไฟเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับมันจะเป็นประเภทปืนนะครับ อันที่ สาม ขอเรียกว่า type ก็แล้วกันนะฮะมันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม type ด้วยกัน ก็คือ type หนึ่ง type สอง แล้วก็ type สามนะครับถามว่าแต่ละ type เนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะ type หนึ่งนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นสายสนับสนุน พวก heal พวก buff อะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ type สองมันก็จะมีพวกตัวละครประเภทสนับสนุนด้วยนะ แล้วก็เป็น damage รองได้ด้วยนะครับ ส่วน type สามนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage ทั้งนั้นเลยนะ ในเกมนี้นะครับเราจะสามารถลงตัวละครได้ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็แนะนำว่าในทีมของนายอ่ะจะต้องมีทั้ง type หนึ่ง type สองแล้วก็ type สามนะครับถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า เวลาเราใช้ skill อ่ะมันจะใช้ตั้งแต่ type หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ type สองแล้วก็ type สามนะครับเรียงแบบนี้นะถ้านายไม่มี type หนึ่งอยู่ในทีมก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดนายมี type หนึ่งไม่มี type สองแต่มี type สามมันก็จะใช้ skill ได้แค่ type หนึ่งเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ skill type สามได้นะสรุปก็คือเวลานายตั้งทีมอ่ะต้องมีทั้งสาม type นี้นะครับมันถึงจะจุดระเบิดได้ครบนั่นเองหรือใช้ ulti ได้ครบนั่นแหละหลังจากที่เราเรียนรู้ระบบไปคร่าวๆแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูตาราง tierlist ใหม่ที่ฉันได้จัดทำขึ้นมานะครับเอาไว้ให้พวกนายดูตอนจัดทีมนั่นเองมันจะทำให้นายเนี่ยจัดทีมได้ง่ายขึ้นดูสบายขึ้นนะครับหน้านี้ทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นตัวละคร type หนึ่งแบ่งตาม tier ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีตั้งแต่ tier S S tier S tier A แล้วก็ tier B นะครับใครมีตัวละครตัวไหนก็สามารถมาดู tier จากตารางนี้ได้เลยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าในแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้านบนด้วยอันนี้ก็คือประเภทปืนนั่นเองนะครับส่วนตัวเลขด้านล่างนะครับมันจะเป็นเวลา cooldown skill burst นะฮะเป็นไงดูง่ายขึ้นไหมส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะครับมันก็จะมีประเภทปืนอยู่ห้าประเภทด้วยกันแล้วแต่ละประเภทเนี่ยยิงศัตรูได้ในระยะที่แตกต่างกันด้วยอย่างเช่นปืน เอส จี กับ เอส เอ็ม จี นะครับเหมาะกับการยิงศัตรูในระยะใกล้ปืน เอ อาร์ กับปืน เอ็ม จี เอาไว้ยิงศัตรูในระยะกลางนะครับและปืน เอส อาร์ ก็คือ Sniper Rifle นั่นเองนะครับเอาไว้ยิงศัตรูในระยะไกลนะฮะซึ่งบางตัวละครเนี่ยเขาก็จะใช้ปืนประเภท อาร์ แอล ด้วยนะครับก็คือ Rocket Launcher นั่นเองปืนประเภทเนี้ยยิงศัตรูได้ทุกระยะเลยนะครับแล้วก็ยิงเป็นแบบหมู่ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น Type สองนะครับก็สามารถ save เก็บเอาไว้ดูได้เลยนะ และนี่ก็ Type สามนะครับ ซึ่ง Type สามเนี่ย เวลา cooldown skill สี่สิบ วิทุกตัวละครเลยนะครับ ฉันจึงไม่ได้ใส่ตัวเลขเอาไว้นะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีการทำงานของ Full Burst นะครับ เดี๋ยวฉันจะอธิบายคร่าวๆ ให้พวกนายฟังนะ เกมเนี่ยในแต่ละตัวละครนะครับ มันก็จะมี skill burst อยู่เนาะ ถ้าเกิดใช้ skill ครบทั้งสาม type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type หนึ่ง Type สอง Type สามนะครับ มันก็จะเกิด Full Burst ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งระยะเวลาการใช้ skill cooldown ตรงเนี้ยมันสำคัญกับเกมนี้มากๆเลยนะ เราจะตั้งทีมยังไงก็ได้ให้ Full Burst อ่ะมันต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ต้องดูระยะ cooldown ตรงนี้ให้ดีด้วยนะสำคัญมากๆ บางคนเนี่ยใส่แต่ตัวละครเก่งๆนะครับ แต่ไม่ได้ดูในเรื่องของระยะเวลา cooldown skill burst เลยนะ มันก็เลยทำงาน Full Burst เนี่ยได้ช้าไงครับ แล้วก็ทำให้พวกนายเนี่ยอาจจะไม่ผ่านด่านนั้นๆได้ด้วยสำหรับการจัดทีมส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม อะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าอะไรล่ะตัวเลขพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่าง สอง หนึ่ง สอง นะครับ หมายความว่ามี Type หนึ่ง สอง ตัว Type สอง หนึ่ง ตัว แล้วก็ Type สาม สอง ตัวนะครับ จึงเรียกว่า สอง หนึ่ง สอง ส่วน หนึ่ง สอง สอง เนี่ยก็คือ Type หนึ่ง หนึ่ง ตัว Type สอง สอง ตัว แล้วก็ Type สาม สอง ตัวนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่ว่า ใครจะจัดแบบไหนเนาะแต่ขอให้วน skill burst อะให้ต่อเนื่องด้วยกันละกันเนาะแล้วเราจะจัดยังไงดีล่ะให้ skill burst มันทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างข้างบนนะห้าตัวละครนี้นะครับระบบสอง หนึ่ง สองนั่นเองไม่ใช่ให้นายลงตัวละครตามฉันนะอันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ Type หนึ่งฉันลงสองตัว skill burst วอลลุ่มยี่สิบวิแล้วก็เอมม่าสี่สิบวิเนาะ Type สองนะครับลงเป็นดอลลาร์ skill burst อยู่ที่ยี่สิบวิส่วน Type สามนะครับลงสองตัวกิโยตินกับสกาเลตสี่สิบวิทั้งคู่เลยนะครับเวลามันใช้งาน skill burst เนี่ยพอถึง ยี่สิบ นาทีปุ๊บวอลลุ่ม skill burst ก็จะทำงานนะครับเราก็สามารถกดใช้ได้เลยเนาะพร้อมกับตัวละครใน Type สองก็ทำงานได้ด้วยเพราะว่ายี่สิบวิเหมือนกันเลยนะครับเราก็กด skill burst ได้สองตัวเลยเนาะส่วน Type สามเนี่ยมันยังกดไม่ได้นะครับเพราะว่า cooldown มันสี่สิบวิเนาะพออีกยี่สิบวินาทีถัดมานะครับนายจะใช้ได้ทั้งวอลลุ่มแล้วก็เอมม่าพอจะเข้าใจไหมฮะเพราะว่าวอลลุ่มเนี่ยมาทุกๆยี่สิบวิอยู่แล้วเนาะแต่เอมม่าเนี่ยมาทุกๆสี่สิบวินะครับนายก็เลือกใช้เอาระหว่างวอลลุ่มกับเอมม่านะครับนายอยากเพิ่ม damage ก็ไปกดวอลลุ่มนายอยาก heal ก็ไปกดเอมม่าส่วน Type สองนะครับดอลลาร์ก็ใช้งานได้อีกแล้วเพราะว่า cooldown มันแค่ยี่สิบวิเองนะครับ Type สามตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะว่ามันครบสี่สิบวิแล้วเนาะนายก็เลือกใช้เอาเลยนะว่าจะใช้ตัวไหนนะครับสกาเลตกับกิโยตินเนี่ยพออีกยี่สิบวิถัดมามันก็จะวนไปใหม่ครับใช้ skill ของวอลลุ่มดอลลาร์แล้วก็นายก็เลือกเอาถ้าตาที่แล้วนายเลือกสกาเลตตาเนี่ยกิโยตินก็ใช้งานได้แล้วประมาณนี้นะครับอันนี้คือวน skill full burst ให้ต่อเนื่องนะครับหรือหลักการเวลาจัดทีมอ่ะนายจำแบบนี้เลยง่ายๆ Type ไหนที่มีสี่สิบอ่ะนายใส่ลงไปอีกตัวหนึ่งง่ายไหมครับหลักการง่ายๆเลยยกตัวอย่างทีมที่สองนะครับก็คือระบบหนึ่ง สอง สองนั่นเองตัวแรก Type หนึ่งเปปเปอร์นะครับ skill burst ยี่สิบวิ Type สองมีซิกแนล skill burst ยี่สิบวิอาเรีย skill burst สี่สิบวิ Type สามสโนไวท์กับลาพี่นะครับอ๋อฉันลืมบอกพวกนายไปเวลานายจัดทีมอ่ะนอกจากนายจะดูเรื่องของระยะเวลา cooldown skill burst ให้นายดูประเภทปืนด้วยนะแนะนำว่าควรจะมีให้ครบทุกระยะเลยนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องมาจัดทีมบ่อยๆนั่นเองนะฮะยี่สิบวินาทีแรกเปปเปอร์ก็จะทำงานได้นะครับพร้อมกับซิกแนลด้วยเพราะว่ายี่สิบวิเหมือนกันถูกไหมครับส่วน Type สามอันนี้ยังทำงานไม่ได้เนาะเพราะว่าสี่สิบวินะครับอีกยี่สิบวิถัดมาเปปเปอร์ทำงานได้อีกแล้วแล้วก็ใน Type ที่สองนะครับอาเรียก็จะทำงานได้แล้วนะครับเพราะว่ามันครบสี่สิบวิแล้วเนาะคราวเนี้ยมันจะให้นายเลือกและว่านายจะใช้ skill ของตัวไหนนั่นเองนะครับส่วนใน Type สามนะครับก็แล้วแต่นายเลือกเลยว่าจะใช้ skill ของตัวไหนนะฮะแนะนำว่าเวลานายกดใช้ skill ตัวละครอ่ะนายต้องรู้ด้วยนะว่า skill ตัวละครตัวนั้นอ่ะมันคืออะไรนะครับแล้วก็ไปอ่าน skill จากเว็บ tierlist ฝรั่งเอาก็ได้นะครับจะทำให้นายจัดทีมได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใช้งานได้อย่างถูกวิธีนั่นเองนะครับก็หวังว่าตาราง tierlist ที่ฉันได้จัดทำขึ้นมานี้นะครับคงจะทำให้นายจัดทีมได้ง่ายขึ้นเนาะใครที่ไม่เข้าใจส่วนไหนนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะอ้อแล้วอย่าลืมล่ะพวกนายกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ